เมย แกรู้ไหมว่าเมื่อคืนแกทำอะไรลงไปอะ
แกดูสภาพฉันสิ คิดว่าจะจำอะไรได้ปะ
จำไม่ได้ใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะ
ฉันเนี่ยนะ จูบกับเด็กฝึกงานคนนั้นน่ะ
ถ้าไอเด็กฝึกงานที่แกหมายถึงอะ คือไอผู้ชายที่นั่งตรงนั้นอะ บอกเลยว่าใช่จ้า
นี่ไอ้แน็ก เองก็เป็นลูกค้าร้านพี่มาตั้งนานนะเว้ยพี่ขอถามเองหน่อยดิ เองมีแฟนยังอะ
ยังเลยครับ
อืม ไม่ใช่ว่ามีความรู้สึกดีๆที่ยังเปิดเผยไม่ได้อยู่หรอกนะ
โหพี่ ผมจะบอกให้นะว่าชีวิตผมเนี่ยไม่มีอุปสรรคเลย และตอนเนี้ย ผมก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วด้วย
โอ้โห
เขาสวยมากเลยนะพี่ ทั้งเก่งทั้งฉลาดแล้วก็ยังดูเท่อีกด้วยอะ แต่ ตอนนี้ผมรู้สึกปวดใจว่ะ ผมสงสารเขาอะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เป็นแค่ทนายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตอนเนี้ยเขาไต่เต้าจนได้เป็นหัวหน้าคนแล้วอะ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมา เขาจะลำบากมากขนาดไหนอะ แต่ เขาก็คอยทำตัวแย่ใส่คนอื่น ตั้งใจใช้คำพูดเพื่อทำร้ายจิตใจคนอื่น แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็เป็นคนดีมากเลยนะพี่ เพื่อปกป้องตัวเองแล้วเขาก็คอยทำตัวเหมือนเม่นน่ะ ที่ต้องพองขนอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าเขาอ่อนแอแล้วก็มาทำร้ายเขาได้อะ ผมเลยอยากพาเขาออกจากสิ่งไม่ดีพวกนั้นจริงๆ อยากพาเขาออกจาก คนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีอะ
ว้า นี่มันหลงรักเขาหัวปักหัวปั๊มเลยนี่หว่า คนที่มันรักใครจริงๆอะนะอาการมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เหรอ
อืม
แต่ผมก็คิดว่า เขาน่าจะมีแฟนแล้วอะ
อ้าว
แฟนเขาโคตรรวยเลยนะพี่ ผมได้ยินมาว่าเขามีเงินเป็นล้านล้านเลยอะ ล้านล้านที่แบบถัดจากหมื่นล้านแสนล้านแล้วก็ล้านล้านเงี้ย
ฉันรู้ค่ะว่าคุณรวยมีเงินเป็นล้านล้านอ่ะ แต่คุณจะมาให้เงินฉันฟรีๆจำนวนมากขนาดนี้ไม่ได้
จะโอนเงินให้กันเยอะขนาดนี้ คงเป็นแฟนพี่เขาสินะ
โอ้แบบนี้พนักงานต๊อกต่อยแบบแกจะไปสู้เขาได้เหรอวะ
เอ้า สู้ได้ดิพี่ ความรักและความตั้งใจของผมเนี่ย มีค่ากว่าเงินล้านล้านพวกนั้นดิ
อืมคมจัด
ผมไปก่อนแล้วกัน
โอเคเจอกัน
ตายเหรอน่ารักใช่ไหม
ได้ยินนะ
มึงมานี่เลยนะเชฟมึงจะไปไหนมึงจะหนีกูเหรอฮะ มึงมานี่เลย มึงจะหนีไปไหนฮะ อยู่ๆก็มาบอกว่าจะไปแต่งงานแล้วก็จะให้เงินไปค่าทำขวัญเนี่ยนะแกเห็นฉันเป็นตัวอะไรฮะ
มันจำเป็นจริงๆนะครับผมขอโทษ
มึงก็มาขอโทษเลยมานี่เลย
วันหลังอย่ามาเจอกันอีกเลยนะ
เฮ้ย
นี่มันร้านกาแฟนะคะไม่ใช่สนามมวยมาทะเลาะอะไรกันตรงนี้
ที่สาธารณะด้วย
ว้ายโดนหัวทิ้งเฮ้ยเป็นไรวะ
มาทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นแบบนี้ไม่อายเหรอ
มีได้
โอ้ยโดนผัวทิ้งนี่หว่า
ฉันเนี่ย ไม่เคยมีโชคเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายเลยรู้ไหม ดูดิ เลือกผู้ชายเฮงซวยมาเป็นแฟนซะได้อะ ต่อไปเนี้ย ฉันจะเลือกผู้ชายที่เลือกฉัน นายคิดว่าไงอะ
อะไรครับ นี่ถามผมเหรอครับ
อืม ตอนเนี้ย ผู้ชายที่มีทรัพย์สินเป็นล้านๆอ่ะ ไม่ใช่แฟนของฉันแล้วนะ แล้วนายอ่ะ คนที่มีความรู้สึกให้ฉัน มากกว่าเงินล้านๆพวกนั้นอ่ะ คิดยังไง นายจะมาช่วยดามใจฉันได้ไหมล่ะ
อย่าบอกนะครับ ว่าเมื่อวาน พี่ก็อยู่ที่ร้านอากงอาม่า
ใช่ ได้ยินหมดเลย
ทุกวินาทีฉันพร้อมจะรักเธอตลอดไป
คำตอบอ่ะ
ได้ครับ
เธอคือรักที่ฉันตามหา
ยินดีครับ
ช่วงเวลาในทุกลมหายใจเธอคือทั้งหมดของฉัน
ไม่ต้องร้องแล้วครับ
จะทำให้โลกได้หมุนไปในทางที่สดใสขอแค่มีเธออยู่เคียงข้างกันฉันจะรักเธอจนสุดฟ้า
ขอบใจมากเลยนะ
ใจ มันไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลง ความรักของเราจะไม่หายไป แสงแดดอุ่นๆยามเช้าทำให้ฉันนึกถึงเธอเธอเป็นเหมือนแสงในใจที่ทำให้ฉันสดใสทุกวันทุกคนที่เรามองตากันมันโลกทำไปหยุดหมุน ฉันรู้ว่าเธอคือคนเดียว
Action Project.
ที่ฉันรอคอยมาเสมอ ทุกบทเพลงที่ฟังฉันได้ยินเสียงเธอทุกเรื่องราวในชีวิตนี้ฉันอยากมีเธอร่วมเดินทางไม่ว่าจะผ่านอะไรมากมายเพียงใดฉันสัญญาจะรักเธอไม่มีวันเปลี่ยนเธอคือรักที่ฉันตามหา ทุกช่วง